สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมสวนหน้าบ้านของเพื่อนนะคะของพี่สาวนะคะ เห็นเหล่าอโกนิมาเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชมสวยงามมากนะคะ มีเขียนชื่อป้ายกำกับไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอโรราพิงค์นะคะต้นนี้คืออัญมณีขาวค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มาดูต้นนี้พลอยชมพู ต้นนี้ล่ะต้นรับเงินรับทองนะคะ ชื่อรับเงินรับทอง จะเห็นว่าแต่ละชื่อเป็นมงคลมากนะคะ Super Red Super Red ต่อไปก็ เศรษฐี9ชั้นค่ะคุณผู้ชมสวยงามมาก มาดูต้นต่อไป อุดมทรัพย์ค่ะ อุดมทรัพย์ก็สวย นี่แต่ละต้นจะมีป้ายชื่อกำกับนะคะ สวยงามมากเลย อันนี้ กวักมรกตนะคะ กวักมรกตเป็นพืชที่ ฟอกอากาศนะคะ อันนี้ปลูกไว้หน้าบ้านยังสวยงามเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดู อีกมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนางกวักนะคะอันนี้ไม้มงคลอีกเช่นเคย นี่เป็นดอกหน้าวัวนะคะ สวย มีไม้ดอกแล้วก็ไม้ประดับค่ะ สวยงามมาก ทำหน้าบ้านให้น่ามองได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ